ให้วงมันขยับอีกทีอ่ะกูเชื่อว่ามันต้องมาทางนี้
ต้องเห็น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 
เหลือแค่ตีมาแล้วสามตัว
ต้องเห็นนะ เห็นนี้
เนี่ยเนี่ยวงมันมาทางนี้ รอดักเลยมันต้องวิ่ง
เจ็บ
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดแล้วกระสุนหมดทำไงวะไอ้สัตว์
แปลแปลที่ศพมันดิศพมีไหมเหรอ ล้มหนึ่ง
ตัวเดียวเนี่ยหน้าบอยตัวเดียวหน้าบอยตัวเดียว
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว
ตาย yes
เฮ้ย เอ้ย ไอ้สัตว์ กลัวปิ๊บปืนไปฟาดเนี่ย ไม่มีกระสุน
ไม่กลัวว่ะ
แตก
เอ้ากูยิงใครเนี่ย
เฮ้ยไปนู่นแล้ว
ตาย
โอเคกูเห็นแล้ว
ตาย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 
โอเคโอเค
มันมีฮอล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง ระวังนะทุน เฮ้ยเจอละ
ดาว
สวย ขอเกาะหน่อยเอ้ยไม่ตัว แตก
โยนไว้ข้างล่างได้ไหมตอน
ไม่ทัน
มีใครยังไม่ได้เก็บปะ
เก็บแล้วเก็บแล้วหายไปแล้ว
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยกระสุนขึ้นไปเอาที่กอนนะ เดี๋ยวมันหมดเวลา
ล้มหนึ่ง อายิงมานะ
ไม่เห็นแล้วอะ
อยู่นี่อยู่นี่ ล้มลงมาล้ม ล้มล้มล้ม อยากวัดเหรอไอ้แซด
มึงต้องหารถด้วยนะ
ชั้นหนึ่ง
พอเอาไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง แตกตาย
แต่เราเนี่ยตายวงบีบไม่ใช่
มันโดนรับไหมเหรอ ตาย ล้มหนึ่ง
เฮ้ยเนี่ยสั่งเรามีจุดขึ้นเนี่ยกูเห็นเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบ้านสองบ้านสองบ้านเล็กอะอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
ตัวที่กูยิงมันดาว
นี่ไง
สองตัวสองตัว
ล่วงหนึ่ง สามตัว ซ้ำ ล้ม ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายบอล
ตัวหนึ่ง
นี่อ๋อเหี้ย ข้างในโกดังข้างในโกดัง
คนละเป้าคนละแปะไอ้สัตว์
ออกมาข้างนอก
บิวตี้กดผมหน่อย
โอ้ยระเบิดแต่ทางนี้นี้
เดี๋ยวนะ
ห้องเล็กเนี่ย หน้าไอ้กรน่ะ
กู เออกูออกมาข้างนอกอยู่กูออกมาข้างนอกอยู่
ห้องเล็กเนี่ย
ออกมาแล้วล้มหนึ่งสาม สวย
ไว้
หมดหมด
เบรมเบรม
กูไม่มีปืนนะก็ หาหาให้ลงตัวแปดพัน
มีเหรอตรงเอ้ยมีว่ะ ลวง
เฮ้ยมีไซส์ตัวนะก่อน
เออ พลาดไปไงวะ
ก็จริงๆไปชุบได้นะแม่งดวนตะไนกันอยู่เนี่ย
ล้ม
เฮ้ยสไนส่องมาแบบแบบ
อยู่บ้านนี้ทั้งคู่เลยบ้านบ้านตะกร้า
ล้ม ล้ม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้โห
โอ้ยสตาร์ท
ก่อแตกไอ้ดาวดาวดาว
มีสองตัว
เฮ้ยเหี้ยตรงนี้มีระเบิดไอ้สัตว์
ข้างล่างข้างล่าง
เอ้า
ไปหลัง ตาย
เดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นนะระเบิดไหมลูกนึง
เมื่อกี้มึงยิงป่ะมึงไม่ได้ยิงใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ล้ม
ตามให้
ในรถรางในรถรางในรถราง
มีมีรถดังมี
อ้าว มิซี่มิซี่ต้องโถมหน่อย
แตกอ้าวเฮียโดนสตันตายควายเอ้ย
อ้าว
แอด
มาร์คม่วง มาร์คม่วงสองตัวนะ
ล้ม
หลังแก๊สตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยนี่เจ็บเจ็บมากเจ็บมากย้ำได้ปะ ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
สองตัว
โอ้ยสองตัวสองตัวที่น้ำ สองตัวที่น้ำที่พื้นเลย
มันชุบตัวเอง
ต้องช่วยแล้วต้องช่วยแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบตัวเองอยู่
โอ้
เอา
ย double แชมป์ว่ะ
เอาอีกแล้ว
double แชมป์ double แชมป์มาแล้ว
บอยมายัง
มาดิบอย
วิ่งอยู่
ล้ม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  stun stun เข้าไปแล้วโดนหมดโดนหมดโดนหมด
เหลืออีกตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามกู
โดน
อยู่ใกล้ๆเซเว่นอยู่
คอแตก
เฮ้ยห่างจากกูนิดนึงนะบอลไอ้ตรงนี้แหละ
ตาย ตายตายตาย
ไม่งั้นพวกมึงจะ โดนไอ้
Gave you too much, now I'm swallowed.
ทางบ้านรับอย่างหนักหน่วง
ล่างมีตัวเห็นเปล่า
อ่าอ่า
โดดออกมาน่ะ
ยิงหัวกูแล้วเนี่ย
ดวง
Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow.